ถ้ามีโอกาสก็เรียนสองวันได้ วางแผนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาวันนี้ วันนี้ไม่ได้แค่สอนของทฤษฎี แต่เราจะเอาเคสจริงที่มีฝ่ายขายเราไปวางแผนให้ลูกค้า เอาออกมาฝึกกับพวกเราด้วย ว่าวันนี้เราไปวางแผนเราจะวางแผนยังไง ให้เขาเห็นภาพว่าถ้าไม่วางแผนคุณเสียประโยชน์นะ คุณลองมาวางแผนดูซิมันจะได้ประโยชน์กับคุณอย่างไรนะคะ ต่อมาค่ะ วางแผนภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่จะไปต่อเรื่องคอร์ปอเรท ถ้าเราคิดว่าเราจะไปต่อมาเรียนรู้เรื่องการวิเคราะห์งบกันนะคะ มีประโยชน์มาเรียนนะคะ วางแผนอสังหา อสังหาถ้ารู้เรื่องภาษีได้กำไร ภาษีที่เสียมากที่สุดสำหรับอสังหาคือภาษีอะไรคะ ภาษีอะไรคะ โรงเรือนและที่ดินนะคะ ภาษีโรงเรือนและที่ดิน เก็บภาษีอัตราเท่าไหร่คะ กี่เปอร์เซ็นต์คะ กี่เปอร์เซ็นต์